Power Combo ปั๊มน้ำนะครับ อันนี้แผ่นมือสอง แผ่นมือสอง 8 แผ่นนะครับ ตอนนี้ 7 โมง 40 นาทีนะครับ ดูจากเงานะฮะ อันนี้ปั๊มแฟรงกิน 2 แรง 2 นิ้วนะครับ ใช้งาน ใช้แผ่นด้วย ใช้ไฟ 220 โวลต์ด้วยนะครับ นี่รดน้ำอ้อยทั้งหมดนี้นะครับผม อันนี้ผสมไฟนะครับ อัตโนมัตินะครับผม เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับผม ใช้แผงมือสอง 8 แผ่น แล้วก็ผสมไฟ AC 220 โวลต์เข้าไปนะครับ โอเคไหมพ่อ โอเคเนาะ <laughs> โอเค อ่ะ ดูแลกันไป อ้าว สนใจติดต่อสอบถาม 0623985879 นะครับ Power E Inverter นะครับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ off grid นะครับ ตัวสีส้มตอนนี้ก็ทำตลาดอยู่นะครับผม ดูแลกันไปนะครับ บริษัทของคนไทยตั้งอยู่ที่ขอนแก่น อำเภอเมืองนะครับผม นี่ก็จะสูบน้ำเอาไปรดอ้อยนะครับผม ทำระบบน้ำหยดนะครับ ทั้งหมดนี่แหละนะครับ อันนี้รู้จักพ่อเขามา นี่ก็จะเข้าปีที่ 2 รู้จักกันจะเข้าปีที่ 2 แล้วเนาะพ่อเนาะ เออ วิ่งดูแล อ๋อ ปีที่อะไรพ่อ อ้าว รู้จักกัน 3 ปีแล้วเหรอ โอเค โอเค อ่ะ เรารู้จักกัน 3 ปีแล้ว ผมก็ดูแลกันไป อ้าว สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ 0623985879 สวัสดีครับ